พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงตระหนักเรื่องการเร่งสร้างการศึกษาให้ชาวสยาม มีความรู้ความสามารถเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศ ดังพระราชดำรัสที่ว่า
วิชาหนังสือเป็นวิชาที่น่านับถือ และเป็นที่น่าสรรเสริญมาแต่โบราณ ว่าเป็นวิชาอย่างประเสริฐ พลเมืองสมควรและจำเป็นต้องรู้ เพราะเป็นวิชาอาจทำให้การทั้งปวงสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่าง
ทรงเริ่มต้นปลูกฝังการศึกษาโดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นในพระบรมมหาราชวังในปีพุทธศักราช 2414 นับจากนั้นก็เกิดการจัดตั้งโรงเรียนภายนอกพระบรมมหาราชวังขึ้นอีกหลายแห่งโดยลำดับ จุดเริ่มต้นของการศึกษาย่านฝั่งธนบุรีเกิดขึ้นที่พื้นที่สำคัญ 3 แห่ง ได้แก่ วัดอนงคาราม จวนหรือบ้านของสมเด็จเจ้าพระยาหรือท่านช่วงบุญนาค และบ้านของท่านผู้หญิงพันธ์ซึ่งเป็นภรรยาคนที่สองของท่านช่วง สถานที่สำคัญทั้ง3แห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณที่ไม่ไกลกันนัก ในปีพุทธศักราช 2423 พระอาจารย์นวมคือบุคคลสำคัญที่รับสนองพระราชดำรัสด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 5 โดยเริ่มต้นสอนลูกศิษย์เพียง 9 คนที่กุฏิของท่านที่วัดอนงคาราม จนในที่สุดเกิดโรงเรียนอุดมวิทยายน แล้วเปลี่ยนเป็นโรงเรียนประถมอนง มัธยมอนง และโรงเรียนสุขุมาลัย ต่อมาเปิดรับสมัครนักเรียนหญิงเข้าศึกษาในโรงเรียนสตรีอุดมวิทยายน ในที่สุดมีการขอใช้พื้นที่บ้านของท่านผู้หญิงพันธ์โดยย้ายนักเรียนหญิงจากโรงเรียนสตรีอุดมวิทยายนมาอยู่ที่บ้านท่านผู้หญิงพันธ์และเปลี่ยนชื่อในเวลาต่อมาเป็นโรงเรียนศึกษานารี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริให้กระทรวงธรรมการจัดตั้งโรงเรียนแบบ Public School ของอังกฤษขึ้นในปีพุทธศักราช 2439 พระราชทานชื่อโรงเรียนราชวิทยาลัยที่จวนหรือบ้านของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในช่วงต้นรัชกาล เมื่อการศึกษาขยายวงกว้างขึ้นโรงเรียนราชวิทยาลัยได้มีการเคลื่อนย้ายไปตั้งที่สถานที่อื่นๆอีกหลายแห่ง สุดท้ายคือโรงเรียนพปรราชวิทยาลัย อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เมื่อบ้านของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ว่างลงในปีพุทธศักราช 2446 กระทรวงธรรมการได้ตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูฝั่งตะวันตกขึ้นเพื่อผลิตครูมูลและครูประถมในเวลาต่อมาโรงเรียนฝึกหัดครูแห่งนี้ถูกเปลี่ยนสถานะเป็นแผนกครุศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีพุทธศักราช 2457 เมื่อบ้านของท่านช่วงว่างลงอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2458 กระทรวงธรรมการจึงจัดตั้งโรงเรียนมัธยมแบบประจำชื่อว่าโรงเรียนมัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยาโดยมีรองอำมาตย์เอกหลวงประมวลวิชาภูลอาจารย์ใหญ่คนแรก และนี่คือจุดเริ่มต้นของความเป็นบ้านสมเด็จเจ้าพระยาที่แท้จริง ต่อมาพื้นที่ของโรงเรียนมัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยาไม่เพียงพอต่อการรองรับนักเรียนเมื่อที่ตั้งถูกแบ่งจนเล็กลงจากการสร้างถนนประชาธิปกตัดผ่านเพื่อเชื่อมต่อกับการสร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้าในปีพุทธศักราช 2473 การแลกเปลี่ยนพื้นที่ตั้งของโรงเรียนจึงเกิดขึ้นในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2474 ระหว่างโรงเรียนศึกษานารีที่บ้านของท่านผู้หญิงพันธ์กับโรงเรียนมัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยาที่บ้านของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ นับแต่นั้นเป็นต้นมาสถานศึกษาที่มีชื่อว่าบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก็มีที่ตั้งอยู่ณบริเวณบ้านของท่านผู้หญิงพันธ์ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายขยายการผลิตครูในปีพุทธศักราช 2484 โรงเรียนมัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยาจึงเปิดรับครูประโยคประถมเรียกกันว่าครูปป.ขึ้นอีกแผนกหนึ่งโรงเรียนมัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยาจึงต้องตัดคำว่ามัธยมออกใช้ชื่อว่าโรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในปีพุทธศักราช 2497 โรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยาได้รับความนิยมมากขึ้นได้เปิดรับนักเรียนหญิงเป็นรุ่นแรกถัดมาในปี 2498 ได้ยกเลิกการเปิดรับนักเรียนครูประโยคประถมเปลี่ยนเป็นการเปิดรับในระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นต้นหรือปกศ.ต้นหลักสูตร 2 ปีขึ้นแทนโดยรับนักเรียนทั้งชายและหญิงแบบไปกลับและยังคงรับเพียงนักเรียนชายแบบประจำจนเกิดการขยับขยายหลักสูตรการศึกษาขึ้นอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2500 เมื่อโรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงหรือปกศ.สูงหลักสูตร 2 ปีขึ้นอีกหลักสูตรหนึ่งโรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก็ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2501 นับเป็นวิทยาลัยครูแห่งแรกของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงลงพระปรมาภิไธยยกฐานะจากวิทยาลัยครูเป็นสถาบันราชภัฏพร้อมกับพระราชทานตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ให้เป็นตราประจำสถาบันราชภัฏเพื่อให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น กระทั่งปีพุทธศักราช 2547 สถาบันราชภัฏได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ สถาบันราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานับแต่นั้นเป็นต้นมา บ้านของสมเด็จเจ้าพระยาจึงเป็นจุดเริ่มต้นของสถานศึกษาตามแนวพระราชดำริที่เพาะบ่มศิษยานุศิษย์ที่มีคุณภาพรุ่นแล้วรุ่นเล่าและเป็นบุคคลสำคัญระดับชาติหลายต่อหลายคนจวบจนถึงปัจจุบันนี้